นะคะนี่คือลงแปรงทับนะคะคุณจะเห็นเลยว่าหน้าดูเนียนแล้วก็ยกกระชับขึ้น เห็นไหมคะ ทั้งที่ยังมีความมันอะไรอยู่บนหน้าอยู่นะคะทั้งที่ยังมีความมันนะคะอยู่บนหน้าอยู่นะคะแต่เมื่อเราลง Diamond Wow ขึ้นไปเนี่ยหน้าจะดูแบบว่ายกกระชับขึ้นดูละเอียดขึ้นดูไม่หนักหนาเห็นปะเห็นปะ ค่ะแล้วก็ดูละเอียดขึ้นนะคะทาด้านนี้ให้เห็นเลยเดี๋ยวเราทาสองข้างไปพร้อมกันเดี๋ยวระหว่างนี้นะคะช่างก็จะ มาเติมหน้าลงไปนะคะเห็นไหม ใช้แปรงก็คือแบบว่าเนียนเวอร์นะคะ เนียนแล้วก็ละเอียดไม่หนานะคะยังจะดูเป็นงานผิวอยู่นะคะ เห็นนะก็คือจะดู ยกกระชับ ปรับสว่าง ไม่มัน เห็นไหม นะคะประสิทธิภาพกันน้ำกันเหงื่อเบอร์นี้เลยนะคะ กันน้ำกันเหงื่อเบอร์นี้เลยนะ นี่นะคะอ่ะเดี๋ยวนะ ปั๊บ นะคะนี่ นะคะเดี๋ยวเราจะใช้ทิชชู่ซับให้ดูครูขอทิชชู่หน่อยลูกเดี๋ยวครูจะซับให้ดูนะคะว่าตัวนะคะแป้งเนี่ยไม่ติดนะไม่ติดขึ้นมาเลยนะคะ เห็นไหมไม่มีสีแป้งเลยนะคะคือติดแล้วก็ติดเลยนะคะไม่มีสีแป้งติดมาอยู่ที่ตัวทิชชู่เลยซับอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อความเห็นชัดเจน นี่ คือติดแล้วติดเลยนะคะเนียนนะคะใสในกรณีที่ใครที่ต้องการให้ตัวแป้ง Diamond Wow นะคะเกาะหน้าเป็นระยะเวลานานนะคะนาน12ชั่วโมง up เลยนะคะใช้น้ำนะคะใช้น้ำเย็นนะคะพอทาแป้งทาคุณจะทากันแดดอะไรเรียบร้อยคุณทาแป้ง Diamond Wow ลงนะคะน้ำเย็นลงไปนิดนึงกระชับรูขุมขนด้วยนะทำให้หน้ายกแล้วก็ล็อกอยู่อย่างนั้นนะคะจะค่อนข้างติดทนเลยแล้วพอใช้ทิชชู่ซับหน้าเสร็จนะคะปล่อยไว้อีกสัก2นาทีนะคะแล้วก็แต่งหน้าได้ตามปกตินะคะนี่ ไม่มีแป้งติดเลยนะคะสุดยอด Diamond Wow นะนอกจากนั้นยังไม่พอนะคะความกันน้ำนะคะ นี่ เอาให้เห็นไปเลยว่านะคะมีความกันน้ำมากจากแม่จ๋านะคะ Diamond Wow นะคะตัวนี้นะคะต้องบอกว่าใช้นานมากถ้าเราใช้แปรงมีพับให้นะคะเดี๋ยวเรามีซองกำมะหยี่ให้ด้วยนะคะจะสามารถใช้พับก็ได้เกลี่ยเบาๆพอแต่ถ้าใช้แปรงจะดูเนียนนะคะแล้วก็ไม่ดูเป็นรูๆแล้วก็ที่สำคัญประหยัดแป้งกว่านะคะประหยัดแป้งกว่านะคะตลับหนึ่งใช้ได้ประมาณเท่าไหร่บางคน
โอ้ย2-3 เดือนแล้วแม่
อันนั้นทาหนักใช่ไหม 2-3 เดือนทาหนักๆ 2-3 เดือนนะบางคนก็ 5-6 เดือนเลยตลับหนึ่ง690 บาทนะคะ690 บาทเราเปิดรับคนช่วยโพสต์นะคะช่วยโพสต์ช่วยขายช่วยหาออเดอร์นะคะถ้าคุณหาออเดอร์ได้เราแบ่งให้ไปเลยกำไรขั้นต่ำนะคะตลับละ100 บาทโอ้ นะคะบอกเลยว่าสุดยอดมากนะคะกันน้ำคุณเห็นเลยว่าไม่มีขุยของแป้งออกมาเลยนะคะ นี่ นะคะ นี่ เห็นไหมคะ คาตาเลยนะคะ ไม่มีขุยของแป้งออกมาเลยอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ นี่คือประสิทธิภาพของ Diamond Wow นะคะ ซึ่งเหมาะกับคนนะคะ ผิวเอเชียมากๆเลยเพราะว่าบ้านเราค่อนข้างร้อนนะคะ อันนี้นะคะ ทาแล้วยังมีสารบำรุงกันแดดให้ด้วยนะคะ สามารถทาแบบตัวเดียวนะคะ แล้วก็หน้าดูแบบว่าดูเกลี้ยงเกลาไปดีกว่าแป้งทั่วไปคือหนึ่งเลยเบลอรูขุมขนนะคะ เบลอรูขุมขนดูเนียนกันน้ำกันแดดนะคะ มีสารบำรุงที่ทำให้ผิวดูยกกระชับขึ้นนะคะ แตกต่างจากแป้งตามท้องตลาดคือเราใส่เกรดดีลงไปนะคะ เป็นแป้งที่ทาออกมาแล้วดุจเนื้อไหมนะคะ ที่จะ protect ปกป้องผิวคุณนะคะ มีสารบำรุงกันแดดอยู่แล้ว หน้ายกกระชับความโดดเด่นสูงมาก ไม่ใช่แค่แป้งธรรมดานะ